ใส่ข้างนั่นข้างนี้มันจะค่อยถึงนั่น
จับ
เอาสเลใส่ทั้งข้างหอยน่ะ
จับตะกร้าเนาะบ่ซานก็จับ
เออเขาก็เสลียได้ทั้งข้างแหละ
ว่าแต่ขึ้นอันนั้นแท้อันนี้
เออหนึ่งสองว่าจะให้ประบาทเอสไลน์พญานาคอันสีเขียวนะจงไว้
เออมันเอ็ดโลดพญานาคนะยังไม่บอกเขาเอ็ดเลย
อาบันเราได้เกือบมื้อละหน่วยอยู่แล้วเราบ่ได้ไปไสเราตั้งโต๊ะเฮ็ด
โอ้มันมีได้เอ็ดเวนเนาะ
ตั้งโต๊ะมาตื่นขึ้นมาเราสิจัดการเฮ็ดเลย
โอ้ย มีพญานาคสามตัวนั่นนะ
นกแก้วนะคะเอ็ดมื้อเช้ามื้อวานนี่ก็ยังท่องที่แล้วเลยได้ล่ะ
ตื่นแต่ว่าดูน่ะไปเฮ็ดโลด
แม่นบอก
เขามีได้เวลาเอ็ดต่อย
ให้มัน
เพื่อไปจับอันนั้นซอยก็ลงไปสาดอันนี้ไหม
เอ็ดให้มันแล้วมันเหลือของประบาลนะสามใบนะขึ้นว่าพ่อมันไผ่บ่แล้วก็จะเอาไปให้ประบาลเอ็ดซอยเด้อเพราะว่าประบาลอีสามใบนะขึ้นว่าแล้วพันวางปูมืองานปู
เอาเงินลายเบอร์ละสามอันนะถ้ามันมันสีเอ็ดก็เอ็ดต่อก็ได้
เอาซื้อคันมีเวลาบางมื้อสองมื้อก็สิไข่อยู่อันนี้น่ะบ่มีจักหน่อยเลย
เมื่อเจ้าสิไปไสเมื่อเจ้าสิไปไสวางโครงการ
หัว
นับด้วยนะติม
พอได้หัวอีก มื้ออื่นนี่ก็
อืม
อาจจะมีเวมื้ออื่นก็สิอาจจะมีเวลาอยู่กับมักผู้ใดว่า
สองหก สามร้อยสอง
โอ้มื้ออื่นน่ะบ่มีเวลาดอกมื้ออื่นมีอยู่ดอกมีตอนบ่าย
ร้อยยี่สิบ ร้อยเท่าไหร่วะ
เอออันนี้ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกเอาตัวนั้นลงมานับดูหนะตัวว่างปูลงมานับดูเขาใส่แน่ตัวนี้ตัวนี้
นี่บ่
เดี๋ยวค่อยเอาให้
อืม
มันจะขึ้นง่าย
คันพี่ลงโตกับเอ็นไม่ได้เด้ออันนี้นะ
โหจะเนี่ย มาเด้อ
โอ้ยสิเว้าซื่อๆแต่แม่นข่อยบ่งาม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อะไร
ตัวนี้
อันว่างปูหั่นล่ะ
ว่างปูนี่
ตัวนี้ตัวนี้
หวาย
มันห่าง
มีงามมันยันแล้วเขาจะได้เนาะ
เพราะว่ามื้อมื้อนี้น่ะเฮ็ดตัวหนึงตั้งอยู่นี่บ่
แต่ว่า
เอาสันบ่เอาสัน
โอ้ยแต่มันมันห่างเด้ว่ะ
ที่งามก็อย่าเขาอยากได
รัฐบาลเขาเจ้าบัด
้
เอฟ ซี เขาเจ้าบัดอยากได้
โอเมนเอฟซีแล้วคอยเนี่ยยีเอ็ดที่ระลึกเนี่ยแจก
มานับดู มันงามอยู่ได้ละเบิ่งไก่
ต้องเว้างามอยู่บ่ป้าปนายงามอยู่บ่
เออแม่นอยู่คันเบิ่งไก่มันงามถ้าเบิ่งไก่มันบ่งาม
งาม
เบิ่งไก่มันก็งาม
สวยไหม อีใบเขียวๆไปไหนวะ
อันโอ้ทักอันนั้นเลยบ่นี่ทักชื่ออันเลยบ่
อืม
เออก็ยังว่าให้เฮ็ดแนวนั้นแหละ
ใช่ใช่
พักตัวหนังสือแล้วแหละเขาสร้างอยู่ได้ผู้เขาเอ็ดก็
ก็เบิ่งตัวอย่างมันนะ
วังปู่สีเขียวไปไหนนะ
เก่งขนาด
มีแต่บ่วีอะไรเฮ็ดอันนี้
ฮึสีเขียวไปไหนอะ
ให้ได้เพิ่นเอาไปเอสซีอ่านอันนี้ได้
วังปู่
ที่ระลึกวังปู่ปาริจิต
ปา ริจิตร
อืม
นาคราช
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ท่านก็ได้จะไปซื้อบ้างผู้ได้เอ็ด
ร้อยยี่สิบหกเด้อนี่
เออนับดูตัวนั้นร้อยยี่สิบหกบ่
จนได้คือฮักก็ดี
อืม ผู้ใดสารเป็นคือเป็นตัวหนังสือพระบานบ่บ่
ตายสุดอยู่
ป้าหวีจังวะ
ไผเฮ็ดตัวนี้
ปวีปวีเฮ็ดน่ะ
เจ้าหั่นบ่ เอาบ่มีเจ้าก็รักเฮ็ดเป็นบ่
ไม่ได้เป็นละเอสซื่อๆเนี่ย
เอามันก็เป็นปานนี้ตัว
ถ้าเห็นตัวอย่างแล้วเป็นมือตัวเลิกกับย่าไม่
อ๋อ มันมีตัวอย่างเราเบิ่ง
โอ
เลิกอ่ะอืม
ตัวอย่างก็เฮ็ดไปหั้นแหล้ว
้ เฮ็ดอยู่บ่ที่ติ๋มเฮา
เอาไปเอสไหม
พะละ
มีนาขายน้ำป่าซื่อๆไม่ได้ไปบ่ให้เอสดีเอส
นี่ โอ้ยบ่บาปเรา
ว่ามันเห็น
นี่
หลาย
ใบหนึ่ง
มันก็เห็นมันไม่ได้เอสก็เอสได
ฮะ
วังปู่บาริจิต
อันนั้น
ใช่ก็ตามศาสตร์นั่นน่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งอันนี้ค่อยเอสทั้งสองสามอัน
โอ้ย มันเลื่อมเนาะ
สร้างทั้งแม่ทั้งลูกแท้
เห็นไหม เอามุมนี้ดีกว่านะคะ
ได้แล้วเอ็ดแล้วร้อยยี่สิบหก
เออร้อยยี่สิบหกโอเค
อันนั้นเขาก็งามอยู่เด้ออันนั้นเขาน่ะอันเขาสานตะกร้าน่ะ
มานับไปแน่
วังปู่ปาริจิตนาคราชเห็นไหม
พอร้อยยี่สิบหกเนี่ยเอสได้เบิด
แม่นบ่เฮ้ยพวกลูกตัวบ่มันบ่
คะ
เออ
แม้มันไปท่าหลัง
เงินมันค่ะ
อืม
ที่ระลึก
ว่ามาแล้ว
วังปู่ปาริจิตนาคราช
ยัง ถามเขายังพันมาเราเขามาพันมาอยู่
อืมอันนั้นมันทันได้อยู่แล้วคนที่เขาตัวเมื่อเอ็ดเอ็ดอันยาอยู่อันนี้
หืม
อันนั้นเพิ่นลายเพิ่นเอามาสั่งก็ได้นะตัวเขาเอ็ดลายเขาเบิดระเบิดลายเก่า นกแก้วกับหึ่งเท่าที่แล้วล่ะหึ่งขาแล้วข้างนึงยังข้างนึง
เอ็ดศูนย์รวมเดี๋ยวจะเฮิรนโรงพยาบาลมันจะได้ถามจะมีผู้ถามดี
มีมีเอ็ดพอมันคันเพิ่นจะเป็ดเอ็ดพออีโมอีโมอีโมมันยังเอ็ดเป็นได้อคอยไปเฮอน่ะมันเอ็ดผู้เดียวนะเพราะแล้วนึงอะไร
สวยไหมคะ
นั่นแหละ
เออ
มันก็ได้ถามมันอยู่เคยเดียวนี่แหละ
นั่นเดี๋ยวมันเฮ็ดหลายคนมันก็แล้วมันก็ได้หลายคนเนาะ
นี่มันเอ็ดของมันมันมีกล้าเอ็ดกับเขาแต่
อัน
แต่หึ่งไล่แล้วถึงให้อีโมงเอ็ดดูจะมาเขาดึงไม่แน่นความหมายนะ
เนี่ย
อืมงานอยู่ข้าง
คันเอ็ดไล่อัน
ข้างบนนะคะ
ไล่คัดมันสีแน่น
บ่ต่อไปเขาเจ้าก็จะแน่นที่แรกมันก็ธรรมดาเนาะ
เยอะเพราะว่านี่เตรียมจะ ไปโชว์ที่งานวังปู่แล้วก็ค่ะ
งาม
ของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ
ต้นน้ำก็แล้วก็
นั่นละคันเอ็ดอันนี้คือเอ็ดปูเอ็ดปลาเอ็ดไปดูเขาเอ็ดได้เห็นนะคนเอ็ดมือนะ
ค่ะ นี่ค่ะ เยอะ
มันสีอันนี้
โอ้ย
เป็นตัวหนังสือนี่บ่ได้ติ
แตกแล้วนะ
อืมตรงหืนไม่ได้กับอันห่างๆคือเป็นรูปนกรูปคือเหลืองมันห้างนกอ่ะ
ตัวหนังสือให้ง่ายบ่แม่นบ่
ง่ายกับไปเอ็ด
ข้ามหลายอยู่เด้
ง่ายกับไปเอ็ดรู้เลยคนจนส้มละเศร้า
อันนี้เด้อันค่อยเอาไปวัดนี่เขาก็ยังถาม
ยี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนี้นะ
เฮ้ยคนร้อยยี่สิบเจ็ดเอ็ดไม่ได้เดี๋ยวนับมือหรือปีนับผิด
เอาไปวัดอันค่อยเอาไปวัดเขายังถามเธอถามที่งามแท้ทวีวันเนี่ย
มันนับถือกันนะ ร้อยยี่สิบเจ็ดเห็นละ
ค่ะ
เขา
แม่น
ตะกร้านะ
บอกซื่อๆ
บ่ได้นับ
คะเดี๋ยว
นี่ล่ะวะ
แม่น
ครับ
ข่อยบ่
บ่ได้นับ
ของเรามีดีอันนี้นะ
นี่จะถ่ายให้ชมตอนกลางวันดีกว่านะคะเนาะกลางคืนมันไม่ค่อยเท่าไหร่
เราไปวัดนี่ของเราดี
โอ้อันนี้คือใหญ่แท้ร้อย
ค่ะแต่ว่าวัน
ข้าเขาเอาไป
สามสิบสี่
นี้พามาชมบรรยากาศ
วัดเที่ยวเอาไปวัดมัน
เอาแล้วมันแฮม
นะคะ
เรา
ที่นะแฮมที่นะ
ค่ะพามาชมนะคะกลุ่ม
ร้อย
มันมีเอ็ดอันนี้
แม่บ้านเรานะคะ
ว่าร้อยสามสิบสี่นับเบอร์ดู
เออธรรมดาเนาะ
แม่นบ่
ศูนย์รวมนะคะ
นั่นจังได
ไม่ว่าจะเป็น
เออ
คันร้อยสามสิบสี่แล้วคือนี้มันเอ็ดไม่ได้เลยนะบุรุษหัน
ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น ตะกร้านะคะ แล้วก็ทำบายสีนะคะ
ค่อยว่าร้อยยี่สิบหกเลยนั่น
อืม
นับดูตาตุนับเบอร์ดู
ทำกระเป๋าหวายเทียมนะคะ ค่ะ
สบายเนาะที่ลงห้องน้ำห้องอย่างกัน
มีหมดเลยนะคะ
เอ็ดน้ำนี่ละมัน
ก็มัน
ก็
ลงมาแล้วก็เอ็ดคนละวันเที่ยว
สบาย
มีหลายลายนะ
ลงมา
เขาจะว่าเอ็ดอยู่หน้าเขาจะเอ็ดมันนี่นะห้องน้ำ
คะแต่ว่านิดว่าจะถ่ายให้ชมตอน
ต่อ
อยู่ใน
กลางวัน
แล้วเขา
ห้องนู้น
ดีกว่าเนาะค่ะเพราะว่ามันจะได้ชัดนะคะ
ก็ลงมาเลย
แต่วันนี้นี่ก็ไปอยู่ที่วังปู่
โอ้ยเว้าซื่อดอกข้อยอยู่นาข้อยก็ย้านข้อยต้อง
ต่อ
นะคะ
ข้อยต้องเฮ็ดต้องเฮ็ด
ก็ต่อสองทาง
ก็ไปสองรอบ
ข้างใน
มีญาตินั่นนี่
นะเขาไม่ต่อ
เนาะสอง
เคยอยู่
เดียวเขา
รอบนะคะ
ซื่อๆอยู่
แกะเขาไป
นี่ก็ตอนเช้า
ข้างใน
ข้อยย้านข้อย
ก็ไปนะคะพาน้องไปสมัครงานนะคะแล้วก็
เจ้าย่านเหรอเจ้าไม่เคยไปค่อยถือเขานอนเฮือน
กลับมาไป
เหลียวไปแล้วสิมีแต่แต่
ดูน้ำนะคะแล้วก็กลับไปอี
นกเด้
ค่อยเคยไปนอนแจ้ง
กรอบนึงนะคะก็
หมกแต่ได้ที่ลื่นๆนะเขาก็ตัด
มามานะคะมาดู
นอนเฮือนน้องไม่จะรับคนเฮือนนะจะไปนอนอยู่นะ
ได้แล้วเขาว่ามันติด
อันนี้
อืม
ติดได้ค่ะ
ลึงแล้วเนาะลึงอยู่เนาะ
เอ้ยมันดึงมาติดแล้วมันก็ห้อย
อยู่ก็ว่าลึงแล้วอยู่จั่งใดก็คัก
คนโบ้ล่นเสื้อแล้วมันก็ขึ้นฮอดหน้าจ้อยๆเลย
คือหอดวุ้นเส้นไปเขาค่ายลายมือละลายถามเลยกินข้าวก็มือ
อืม
พัดผมจะไม่รู้คนละนะ
เขาก็ม่วนพวกเขาเด้ไปคิดฮอดเขาเขาอยู่นำหมู่เขาคันคักเขาก็อยู่นำ
เขาเดินได้บอกเขาไปจักมือ
คักอะไรมันหาขึ้นฮอดอะไร
เราอีก เขาอยู่
เขาไปเดิน
ขึ้น
นำหมู่เขา
ได้บอกจักมือ
ฮอดแต่กลางคืนกับงานที่ขึ้นฮอดวุ้นเส้น
ไปเลย ไปใจเลย
จะคืนไปน่ะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์เรา
เอ้าคือโดนแท้
ไปเตะฟุตบอลเราไปชนะแล้วก็เฮา
เอ้าเขาไปเตะฟุตบอลเนาะมัน
โอ้
ค่ายเอ็ด
เก่ง
คือว่า
ดอ
คือว่าออมสินไปว่างหันเนาะจนแล้วเธอจะเป็นเดือน
อืมสิไปเครียดแบบนี้นะ อืม
ว่าออมสินไป
เอ้าครูแล้วคือบ่โทรมาว่ายามมื้อแลง
ร้อยยี่สิบหก
อืม
นะ อืม รับก็ไม่ใช่
ว่าออมสินไปมันเป็นเดือนมามาเลยโอ้เป็นจ้อยเบิดอยู่หันอยู่หน้า
แต่จักยากบ่ยากผ้ายางก็บ่ได้อยู่หน้าเรือนบักคิงนี่ยังบ่ทันได้จับยังบ่ทันได้เก็บอยู่ผ้ายางอันปกอัน
อย่าปุ๊มาอื้อเดี๋ยวนี้นะความคือแต่ดึงใส่อย่างละ
ข้อยสิกล้าซื้อนำเจ้าดอกก็บ่ปลูกหยัง
ใส่
ว้ายเจ้ายังไปปู้ให้ซื้อมันค่อยนี่นะ
ปีนี้ เออ
โอ้มันอยู่บ้านบ้านเนาะงามไปเนาะมาอยู่บ้านบ้านน่ะ
อยู่ไสอัน
มันเหลืองอันนี้ตัวนี้เนาะมันบ่ได้เอา
อยู่หน้านี่บ่
มันเหลือง
อยู่ตีนบ้านนี่บ่
ว่าสิปลูกก็แล้วบ่ปลูกหยังดอกซั้นดอกมันบ่มีเวลาปลูกดอกเบิ่งแล้ว
โอ้ย
เนี่ย
ยายหมีนะ
สาดเยอะน้ำป
ร้อยยี่สิบ
มาจอยนี่นะ
วีดอก
หกข่อยสิข่อยสิว่าร้อยยี่สิบหกข่อยว่าร้อยสามสิบหกเนาะ
ค่อยเอ็ดเราค่อยนับร้อยยี่สิบหกเอ็ดร้อย
เออ ข่อยสิว่าร้อยยี่สิบหกข่อยแล้วว่าร้อยสามสิบหก
มันแม่นบ่ เด้
เอ็ดดินยังยับบ่อ่านบอกตัวผู้อันอันเก่ง
อืม ก็ว่ายอกเขาเลยยอกงามอยู่บ่สักคุณนายสอง
ยกเนาะ งาม
ยอกละคันเจ้าบ่ยอกมันบ่งามเด้
ฮอนมึงดู
เอ็ดยอกมันมีแต่
อืมต้องยอกนะ
ยอกอืม
งาม
ใส่ใจก็จะยอกทั้งใต้ทั้งเทิงแล้วมันบ่ขาม
อืม
แต่ทั้งเทิงทั้งเทิงได้หันนี้เขาได้ได้ล่ะอันนี้ทั้งเทิงทั้ง
พอยอก ฝ่ายเพื่อให้งามแล้วเนาะไปตัวยอกกับตัวใต้ตัวเทิงเบิ่งดูคุณนายตัวใดมันงามเอา
ตัวนี้ไม่เด็ดตัวนี้
ที่ทอดมันงาม
ตัวนั้นน่ะ
อืมตัวนี้บ่
ที่ทอดมันสิเฮิน
มันมันอันยอก
มันยกทั้งเทิงเทิง
ยอกมันบ่
ยอกนะใต้
ทั้งเทิงงามเนาะ
เออเออ
เทิงน่ะงามบ่เออหรือว่าอันเดียวงามนะ
เออ
งามงาม
หรืออันเอ็ดทั้งสอง
เทิงทั้งเทิง
เฮ็ดจังซั่นล่ะเอ้ย
เลยบ่ เอ็ดจังสันนี่งามบ่หรือเอ็ดจังสันงามยอกมันสองเลยตัวนั้นน่ะหรือเอาตัวนี้อย่างเดียว
ฮัลโหล
มันก็คือกันหั่นแหละ
ฮัลโหลมีแล้วตัวนี้มันยก
คืออยู่แต่ว่ามันบ่มียอกแยกได้
เออ
ทั้งเทิง
ทั้งเทิงเอาเอาเอาไปเทียบดู
อืม
เอากินได้นี่
เอาไปส่องหอนมึงดูเจ้าน่ะ
อืม
สงวนแล้ว
เป็นสังหรณ์บังดู
ถ้าบอกยกทั้งเทิงงามหมดเลย
อืม
ให้ทางเอ็ด
เออ
กินไหมเขาน่ะ
อันอันเอื้อยน่ะเฮ็ดก่อนแล้วมันก่อนแล้วบ่แล้วจักเทื่อน่ะ
อืม
ลาบปลากินไหม
เอื้อยมาหยิกยอกข้างนี่
ฮัลโหล
อันนี้มันก็งามแบบ
เก่งเลย
ค่อยกินแล้วอิ่มเลย
อัน
เฮ้อ
นั่นหั่นนะเนาะปะติ๋มเนาะ
ยังจะย่ายหวีแล้วเพราะว่ามากินน้ำก็
แม่อยู่เฮือนปะเกง
นี่นะยอกอันนี้นะยอกอันนี้บ่
ท้องก็บอกว่ากินน้ำ
อยู่มาน้ำเดียวอยู่พี่ละเออฮะ
บ่ จะมักแบบใด
เออเออเออพันละ
ต้องหาพอกินข้าวพอมันมาอยู่กับบ้านพอมันอยู่เทินเนาะ
อันนี้บ่ปะหวียอกอันนี้บ่ปะหวี
เออนั่นเขาเรียกยอกนะ
อ่า
จะบอกดูเรื่องยอก
อ๋อเห็นแม่นั่งเลิกเขาว่าแม่นั่ง
ตัวเรื่องงามหรือที่ละยอกแต่ทั้ง
ตัว
เบิ้ง
เตอบอก
ที่ทอดนะงามเลย
หืม
ยอกแต่ทั้งเตอบอก
ที่ทอดมันงาม
ยอกแต่ทั้งเตอทั้งเทิงไม่ต้องยอกบอก
พันแล้วเราบอกเ
แบบนี้จะงาม
อืมพันแล้วเราเลยแต่อันนั้น
อันนี้ ข่อยบ่มักสำหรับข่อย
ทำบ่แล้วก็สิโยนมันนี่ไป
มีมักยอก
ตัวตัวที่ทอดนะงาม
มีมักยอกทั้งเทิง
งามอยู่เอ้ยแต่ว่ายอกมันตัวนี้นะ
ยอกไม่ละเออ
ตัวตัวนี้มันบ่ยอกคือตัวนี้แม่นบ่ความหมายข่อยซื้อมักตัวนี้
มันบ่ยอกเออ
เออเพิ่นมักยอกแต่ตีนเออ
แต่มันมันยอกใจมันสิงาม
เออ
เพิ่นมักยอกแต่
กว่ายอกเธอตัว
อัน
ตีน
ฮักอันนั้นเออ
นี้สองยอกเนาะ
เออ
อันนี้ยอกเดียวจังได๋จะว่ายอก
ยอกใจมันสิงามกว่ายอกกัน มันสิงามกว่าสองยอกนะ
มันคนละอันเลยบอก
มันจะงามไปคนละแบบงามกว่าสองยอก
เออ ตัวนึงเด้ทั้งเทิง
อันอันอันนี้นั่นยอกตัวนี้มันจะบังทรงมันได้เอา
เออ
นะเขาว่ามันงามนะตัวนี้นะ
ฮะ
ไปวัดสารวัตรมันเพ้อสารน้องยายหวีว่ะ
เออ
โอ้ยจะได้เรามาปะขายอยู่อันค่อยนาลายแท้ว่ะ
ตัวว่านี่
อันอันนี้บ่ขายนั่นน่ะบ่เขาสั่งเบิดแล้วบ่นี่นะนำมื้อนี้นึกขาย
อืม เปล่าขายขายช่วยกันเลยแม่บ้านอันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านเราขาย
บ่
ไปให้ยายไปวัด
อย่างเดียว อืม
ที่เป็นเหล้านี่ละไป
ใครขายได้ก็ได้ทิป
ยายไปบ่ได้กันเหล้านี่เลย
เพิ่นจะได้เอฟตัวเดียวกับเอฟเอฟเอฟที่ละเอฟ
ใครสารก็ได้ตังค์ใครขายก็ได้ทิป
พักอยู่สารเป็น
ตัวตัว
เอาไปสาดไหมนะตุ๊ก
ตัวตัวสีนี่คือกระเป๋าเว้ยตัวสีนี่คือกระเป๋าพวกพระเทพราชนีนี่สีนี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่นะตัวนั้นบอก
นี่บ่นี่
ลายดอก
ตัวนี้
ตัวกลางตัวนี้ตัวเออ
อะไรนะ
ประเทศราชินี
ลายไทยลาย
ตัวนี้นะนี่นะ
ลายไทย
ไทย
ลาย
ลายไทย
ลายไทยลาย
ลายไทยบ่
อืมลายไทย
น้อยนะ
มันสิ
ลายไทยน้อยนะ
สวยเรียบๆแบบเฮาเหลียวมันสิ
ผู้เฒ่ามัก
เขามา
อันนั้น
ผู้เฒ่ามัก
ลาย
เด่น
ตัวนั้นเราค่อยสาดแต่ว่าเขาก็สาด
จะได้ไทยอ่ะ
ฮะ
ลายไทยนะ
ข้อยมักตัวนี้ข้อยนะ
คนมัก
ลายไทย
เออ
หนึ่งแล้วก็
ว่าแล้วก็ลายไทยจะมีจักใบบุ
ถ้าแม่นข่อยเลือก
ไม่ได้สมีบอก
เด้อ
อืม
สไตล์ของข่อยแบบผู้ดีตัวนี้หนึ่งที่สองกับอันอีหยังขอบ่
ไปดอก
อีหยังแม่นคันแม่นคันแม่นข่อยซื้อ
ขอ
อืม แม่นอยู่
ดอกไม้
ข่อยข่อย
เขาก็มักเรียบๆไปแล้วนะ
อืม นี่
นกก็งามอยู่เลย
หนึ่งสองตัวนี้ก็สวยอยู่นี่
ขอตัวเดียว ก็จะได้ขอตัวเดียวถ้าเอ็ดขอเฮ้อผัดเอ็ดเฮิรนแล้วขอนึงแล้วผัดเอ็ดเอ็ดแต่ละลายเอ็ดขึ้นลายบ่ไว้บ่คู่อันบ่น้ำมา
เอ้าเอายังจะว่าสิเอ็ดลายหยังก็ให้ลายไทยหน่อย
ได้ได้ใหญ่นะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้
บอก
อืม ลายใหญ่แล้วก็ลายน้อยๆน้อยๆน้อยๆรอบ
อืม
ตัวเลือกกับตัวสี
สี่สี่สาม สี่สามถ้าตัวนั้นสีขึ้นแล้วมันจะงาม
สามหนะเลิกให้แน่ ตัวเลือกมันสีขึ้นก็สีเลย
บอก เออกินบางนั้นมันแล้วเลย
กินหรือเปล่าไปไปกินลาบปลา
กินได้ไหม
ไปไปกินแบบก้อมซื้อเกาเหลาเมื่ออยู่เลย
โอ้ยจะต้องเอาบักบวบมาน่ะโอ้กูจากหนึ่งเด้ว่าเราไปเอามาแต่สวน
เบิ่งรู้สีเลือกกับสีเลือกเสื้ออันสารมันนะเฮ้ย
มันน่ะ มาแต่สวนมัน
อันเอาเอาไปซะก่อนอันซุ่มนี่มัน
แน่
อยากบอก
แล้ว
มามันแล้ว
ว้ายก็อยากเนาะ
เจ้าก็เจ้าก็ต้องทาบเบิ่งแหมข่อย
บวบมันแซ่บเด้ปะนุ่น
เออถ้าบุรู้
ข่อยแต่มันมีสายแต่อันขม
บักบวบ เราเอามาแต่สวนมัน
ตัวนี้มันงามค่ะ
เออมื้ออื่นจะก่อนจะไปขอจ้ะ
อืม เราว่าโอ้มันแซ่บปานนี้กูสิเอาไปเฮ็ดแนวกูละว่าแต่
ตัวใดแหล่ๆเจ้าก็อย่าเอาใส่เจ้า
สี่ใบ
บักบวบขมเราเว้าน่ะ
ก็อย่าเอาสีแหล่ใส่เพราะว่ามัน
เอาไว้ในเด้อจักหน่วยเด้อ
สี่เบอร์ก็เบิ่งรู้เจ้าเอาสีเลือกกับสีเลือกเสื้อบุรู้
แซ่บ
สองหน่วยนี่ก็ปานได้
อืม
เอาสีมา
เออ
เราเอามาน่ะ
กันเลยครับ ซื้อมาไว้แล้ว
สีน้ำติ่งนี่เนาะเนาะเออนี่
หลายเติบเด้ข้อยละกูอยากนึ่งเด้ว่ะ
มันจะขึ้นเลย
ม่วงกับอันนี้เฮปาวีนี่
งามป่าเนาะ
อืม
มันจะขึ้นแล้วนี่
นี่ อันนี้เขาเอิ้นสีม่วงบ่
สี่โมง
บ่ได้ไปซิดเบ็ดมา
ว่า
นั่นบ่ได้มา
นี่เนาะเอ้ยเนาะ
อันนั้นแคบขาวแล้วมันจะมันจะงาม
อืม
ไอ้จะบ่ซื้อเอาบางอย่างนะบ่ค่อยเลย
เบิ่งผิดผิดคือทางอยู่เบิ่งดู
อืมมีอยู่ป่าอยู่ในหนอง
มันมีแต่ปลาคนน้อย
ก็ ทั้งลายนั่นตั่ว
ขี้ข้างเขาคั่วแล้วปลา
เออเออทางลายละเออ
มันจะกินปลาในหนอง
คนน้อย
อันปลา
นี่
นิ่นปลาตะเพียนนะ
เอาอ้อตัวนั้นน่ะ
เออขี้ข้างเขาคั่วมัน
ข่อยบ่ได้ไป
ตัวนี้เด้อ
ตัวน้อย
ซิดเบ็ด
เอ้ยตัวนี้เด้อบัดนี้เด้อ
ตำก็มือซ้ำ
ว่าแล้วขึ้นฮอดแล้วมื้ออื่นเช้าก็จะ
ตัวเขียวอย่าเอาขึ้นกับเขียวมันจะบ่เด่นบ่
อืมเดี๋ยวก็พี่เดิน
ฮะ
ถามสร้างกันนะ
ดูสีเขียว
เขียวนะใช่สีทอง
สีเขียวสีเขียวมันก็ไม่งามเลยเนาะ
สร้างใส่หมวกนี่ล่ะ
เขียวน่ะใส่กับสีทอง
สีทองมันจะขึ้นงาม
นี่นี่บ่แดงบ่นี่
อืม
แล้วสีแดงอ่ะ
แดงนะ
เจอกับตัวเลย
เขาสีหยังนี่
แดงใส่กับสีนี่
ลายใดนี่
แดงใส่กับสีนี่พอดี
สร้างบาน สร้างบาน
นี่บอก
อืม
บ่ได้
แห้ง
ค่ะวันนี้นี่พามาชมนะคะในบ้านสานตะกร้า
ถอย
นางมาเอาอีหยังใส่กระเป๋าเราอยากได้อันนี้แหละเราอยากได้อันนี้แล้วบ่บ่อยากได้อยากได้อันใหญ่แล้วก็ลำบ่อยากได้อันใหญ่มันน่ะ
แล้วก็แล้วก็ทำบายศรีด้วย ทั้งกระเป๋าหวายเทียมทั้งตะกร้าหวายนะคะแล้วก็ทำบายศรีไปส่งย่าด้วยนะคะ ที่วังปู่นะคะ ก็ช่วยสนับสนุนสินค้าของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ
บ่เพิ่นว่ากูบ่อยากได้กูอยากได้อันน้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะถ่ายคลิปให้ชมนะคะ วันนี้มันมืดแล้วนะคะ ไม่ค่อยเห็นลายเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพรุ่งนี้นี่จะถ่ายคลิปให้
สีสลับเข้านะ
นี่นะตัวนี้งามเด้อเออ
ชมนะคะ ว่าลายไหนลายไหนแล้วก็ไซส์ไหนนะคะก็รอติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจกลุ่มแม่บ้านบ้านสอด้วยนะคะ
สีตัวนี้ก็งามเออ เนาะ เนาะอืมก็ขึ้นเลย
ค่ะ
งาม
เชิญมาครบสิอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ทางรถชาร์จ
หืม